ครับ มื้อนี้ก็อีกมื้อนึงแหละครับ พอดีอินทผลัมของพวกเราเริ่มจะสุกแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยคือให้พ่อเนี่ยก็คือมาชิมดูนะครับ ว่าอันไหนที่สุกแล้วก็ให้ชิมดูว่าอันไหนอร่อยที่สุดนะครับ เขาก็ปอกก่อนเนาะ ปอกนะ อันที่หนึ่งแล้ว อันที่หนึ่งแล้ว อันที่สอง อ้าว อันที่สอง ชิมดูเนาะ ให้พ่อชิม อันไหนที่ดีๆก็ให้พ่อกินก่อนนะครับ ก็พ่อก็เหมือน เขาบอกว่าเหมือนพระอรหันต์เนาะ ก็ของดีๆก็ให้กินก่อนนะครับ
เนี่ยหลายไปนะ
เออ เนื้อหลายพันนะ เดี๋ยวสิสรุปทีหลังนะครับ อ่ะ แล้วอันนี้ต่อพ่อนี่นะ เพราะว่าต้องปอกว่าซั่น ต้องปอก อันนี้แล้วบอกว่าเนื้อหลายว่าซั่น <laughs> ครับ อันนี้เป็นไงพ่อ ฝาดบ่ แซ่บบ่
บ่
บ่ฝาด
อร่อยทุกอัน
อร่อยทุกอัน
รสหวานทุกอัน
รสหวานทุกอัน อ่ะ เอาลองดูนะ เอาต่อ ต่ออันนี้ อันนี้เป็นไงพ่อ
มีน้อยๆ กรอบดีแล้ว
เออ กรอบดีแล้ว <laughs> กรอบดี มีรสหวานบ่พ่อ
หวาน
หวาน
หวาน เสียงหอมหน่อยนึง
หอม อะไรแล้วว่าหอม อันนั้นต่อไปนะครับ อันคืออะไร อันไหนบาดเนี่ย แซ่บบ่
อันนี้กรอบดีก็ยำง่าย
เออ ยำง่าย <laughs> นะครับ นะครับ
อร่อยทุกอันนะ
อร่อยทุกอันเว้ย <laughs> อ่ะ แล้วทีนี้ลองกินบนอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วทีนี้นะผมจะบอกว่าแต่ละไอ้นั้นก็คือเป็นพันธุ์อะไรนะครับ อ่ะ วิดีโอสอง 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 อัดอีกทีหนึ่ง